แตงกวาผัดไข่อีกแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับ แตงกวาหนึ่งถาด อาหารหลานๆกันวันนี้ อาหารเด็กๆกระทะร้อนแล้วกระเทียมลงเลย อืม เตาะไข่รอเลย โดนกระทะ แตงกวาลงเลย เป็นอาหารสำหรับหลานๆครับวันนี้ ครับ หอมไหม ปรุงเครื่องเลยครับ น้ำมันหอยลงไป น้ำตาล หนึ่งช้อน ปลาชูไม่ต้องเยอะเพราะว่าหลานๆกิน เอาพอมีรสชาติ ซอส ฝาเขียว น้ำเคยอย่างดี ผัดแตงให้สุกก่อนครับ ผัดแตงให้สุกปิดฝาไว้ เดี๋ยว แตงสุกเดี๋ยวค่อยไข่ลง อ้าวแตงกวาสุกแล้ว นี่เลยครับไข่ลงเลยไข่ที่เตาะไว้แล้ว ใช้ไข่สามลูกวันนี้ นี่ กบไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปคนมันกบไว้ก่อนเดี๋ยวคาว ปิดไว้ให้ไข่สุกก่อน ไข่สุกแล้วกลับเลย นี่ เห็นแตงกวาผัดไข่ช่ำๆเลยครับ ดูใกล้ๆเลยครับ อ่านี่เลยครับไข่สุกแล้ว ช่ำๆแบบนี้เลย นี่เลย เน้นๆแบบนี้เลยไข่แตงกวาผัดไข่อาหารสำหรับหลานๆครับวันนี้ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวเลยวันนี้รสชาติอร่อย ทำทีไรหลานบอกว่าชอบ วันนี้บอกปู่ผัดแตงกวาให้กินทีอยากกินผัดแตงกวาจัดให้ครับไปตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยครับ นี่เลยครับเสิร์ฟเน้นๆแบบนี้เลย แตงกวาผัดไข่วันนี้ หลานๆชอบมากครับ เอาช่ำๆแบบนี้เลย นี่ เรียบร้อยครับ เสิร์ฟใส่ถาดใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ นี่ ช่ำๆแบบนี้เลยครับผมไปตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟหลานๆแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ